ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนคร
คุณแจมคุณฟิ
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ
โอ้ วันนี้ถามเลยความรู้สึกเป็นไงบ้างกำลังจะเริ่มละ
มันก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมครับ
เออ
<laughs> ยังตื่นเต้นอยู่เพราะว่ามันโอ้ยเราเราเตรียมโชว์โชว์นี้มาก็พอสมควรเลยครับ
ใช่
เป็นโชว์ที่เราไม่เคยทำเลยอ่ะบางบางอย่างเลยนะ
อืม อ่า
ไว้รอดูในงานว่ามันเซอร์ไพรส์จริง
อื
อย่างวันนี้จะมี
ม
เซอร์ไพรส์จริง
อย่างวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
โอ้เยอะ เยอะมาก ก็มีทั้งทั้งเล่นเกม ก็มีโชว์สุดพิเศษที่พวกเราเตรียมมาให้กับทุกคน
อืม
ทั้งแบบทั้งเป็นโชว์คู่ของพวกเราทั้งสองคน
ครับ
แล้วก็เป็นโชว์เดี่ยวของพวกเราทั้งสองคนด้วย
ใช่
ก็รู้สึกว่ามันเป็นงานใหม่ทุกครั้งอ่ะ มันก็เลยแบบตื่นยังตื่นเต้นอยู่
อืมอืมอืม
อ่า
คือเกมครั้งเนี้ยมันจะไม่เหมือนเกมครั้งอื่นๆครั้งอื่นจะเห็นเราเล่นบนเวทีแบบ Lucky Fan ใช่ไหมแต่แต่ครั้งเนี้ยเราจะให้ทุกคนเล่นด้วยกันทั้งหอเลย
แล้ว เอ
โอ้โห
ใช่พี่
อ
เราเป็นพันคนเลยนะ
ใช
ใช่ แล้วตอน
่
เออ
เปิดตัวงานนี้คืออลังการเหมือนกันไว้รอดูครับ
เออ ทำไมคะจะมีโหนสลิงเหรอคะวันนี้
ไอ้ยิ่งกว่านั้นเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
ไม่เราตีลังกาลงมาครับ
เออ
ครับ อาจจะตีลังกาที่พื้นอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่เรียกว่าคือ
มีอะไร
ครับ
งานนี้
ล้มล้ม
เอองานนี้คือสมชื่อแน่นอน Infinity
ครับ
ใช่ครับ Infinity อย่างแน่นอน
อืมก็คือความสุขไม่รู้จบเนาะ
ใช่
ก็จัดกันแบบยาว
ก็คือ ทั้งทั้งความยาวของงานแล้วก็
ๆนะฮะ
อืม
ความทรงจำเนี่ยจะอยู่ตลอดไป
เออเขาบอกว่าเป็นงานเอ่อ
ครับ
fan meet ที่ยาวที่สุดในโลกละตอนเนี้ย
จริงเหรอ
เพราะว่าซี
ไม่มีใครเขาทำกัน
เออซี
เพราะอะไรเพราะอะไร
เอาสักแปดวันเลยไหมครับงั้น
เออ เพราะ sequence ของพวกคุณเยอะมากเออ
ไม่นอนเหรอ นอนเถอะ
<laughs> นอนเถอะ
นอนเถอะ
sequence sequence งานเยอะมาก
sequence เยอะมากวันนี้
ใช่ครับด้วย
เยอะมากครับ
เออ
คือ
นอกจากนอกจาก fan meet กิจกรรมแล้วมันมีอะไรความพิเศษอีกอย่าง
อืม
คือมันมีนอกจากกิจกรรม เล่นเกม
ครับ
โชว์ต่างๆ แล้วยังมีการที่แบบตอนท้ายที่สุดแล้วอ่ะเรายังได้แบบมานั่งดูเอ่อซีรีส์ของพวกเราทั้งสองคนซึ่งเป็นตอนจบด้วยดูไปพร้อมๆกับทุกคนเลย
อืม ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ยังมีของขวัญสุดพิเศษที่จะมอบให้กับแฟนคลับอีกเยอะแยะมากมายซึ่งยังบอกไม่ได้ว่าคืออะไร
ครับผม อือฮึ
เออ
ก็ใครที่อยากอยู่ในบรรยากาศของงานก็ยังสามารถซื้อบัตรสตรีมมิ่งได้นะครับตอนนี้ ครับผม ขายของก่อน
ขายจนนาทีสุดท้าย
จนนาทีสุดท้ายครับ
คุณนี่มันสุดยอดครับ
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผม มีไลฟ์เนาะ มีไลฟ์โอเค
ครั้งนี้สถานที่ใหญ่ขึ้นด้วย
เออ
ครับ
เออเป็นไงบ้างคะ
กว้างครับ
หนาวครับ
หนาวด้วยครับ
ก็จริงๆพอมันใหญ่ขึ้นมันก็มันก็ทำให้เราสามารถคิดโชว์อะไรได้มากขึ้น ก็อย่างที่บอกไปว่าครั้งนี้มันพิเศษตรงที่ว่านอกจากความยาว
อือฮึ
หมายถึงว่าจำนวนจำนวนกิจกรรมต่างๆที่มันเยอะมากเนี่ย
เออเออเออ
มันยังมีเขาเรียกว่าการเปิดตัวหรือทุกอย่างมันพิเศษกว่า
ครับ
ทุกๆ ครั้งที่ผ่านมา
เออ
ใช่
เรียกว่าแฟนๆคือถึงแม้ว่าฮอจะใหญ่แต่จะได้ใกล้ชิดกับพวกคุณแน่นอน
ไม่ต้องห่วงว่าคุณจะซื้อซื้อบัตรใกล้ไกลคุณได้ใกล้ชิดกับพวกเราอย่างแน่นอน
เออ
ครับ
เราไปถึงอย่างแน่นอนอย่างที่พวกเราเคยพูดไว้
อือฮึ ครับ
จำได้ไหม
จำได้
พูดว่า
พูดว่าเราจะต้องลงไปหาแฟนๆทุกๆโซน
เออ
อ่า
ลิ้นพันกันเลยเมื่อกี้
เออ
แม่ชงมาซะ
พลังแฟนคลับของพวกคุณข้างหน้าคือ
เออ
ความรักเยอะมาก
อืมความรักตั้งแต่หน้างานยันท้ายฮอหน้าฮอยันท้ายฮอคือเยอะจริง
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปให้ถึงความรักทุกโซน
ๆเออ
ครับอย่ามองหน้าอย่างนั้นครับ
ก็เราเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปตามไหมเดี๋ยวลงลงไป
นางบอกด้วยความสงสัยว่าอะไรวะพี่
เดี๋ยวลงไปด้วยเดี๋ยวลงไปด้วย
ไม่ว่าเราจะมีแฟนมีตไม่ว่าเรามีงานโชว์ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแฟนๆเขาก็จะแบบไปตามเราทุกที่ทุกๆงานเลย
ตอบรับดี
ใช่
ครับ
ค่ะ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนมีตอีเวนต์หรืองานใดๆ
อีเวนต์
ไม่ว่าจะเป็นงานคู่หรืองานเดี่ยวก็ตามแฟนๆ ก็ยังให้การสนับสนุนพวกเราทั้งสองคนอย่างแบบ
ใช่ใช่
ใกล้ชิดแล้วก็อบอุ่นอีกด้วย
ครับ
อยากฝากบอกอะไรพวกเขาไหมวันเนี้ยที่แบบอุ๊ยเตรียมใจมาดูเต็มที่ละ
เตรียมใจแล้วต้องกินข้าวมาเพราะว่าใช้พลังเยอะมากในการดูรวมถึงเตรียม เสียงกรี๊ดมาด้วย เพราะบอกเลยว่า อิน
ฟิน
ฟินนิตี้อินฟิน
ฟินแน่นอน
เออ
ฟินแบบไหนค่อยไปว่ากัน
ครับ
เออ รวมถึงกิจกรรมที่ได้จะดูดูสดตอนสุดท้าย
ใช่ครับ
ใช่คือเอาจริงๆพวกเราก็อาจจะฟินไปด้วยเหมือนกันเพราะพวกผมก็ยังไม่ได้ดูเทปอะไรทั้งนั้นคือถ่ายไป
ดูไปพร้อมๆกันเลย
อืม
แล้วก็ ลืม
ลืมไปแล้วว่าเล่นอะไรไว้
ลืมไปแล้วว่าเล่นอะไรไว้ต้องไปรอดูเหมือนกันครับ
อ่า เรียกว่าเป็นการส่งตัวละครเนาะทั้งตินแล้วก็ชา
ให้ไปอยู่ในโลกของเขา
ใช่
อืม
แต่ว่า จะอยู่ในความทรงจำของคนดูตลอดไป
อื
เอา
ม ร้องไห้ละแฟนๆร้องไห้ละ
เออ
ต้องแบบเตรียม
เพราะว่าซึ้งเออ
จิกหมอนหรือว่าทิชชู่อะไรยังไงไว้
เตรียมมาทุกอย่างเลยครับ เพราะว่าอย่างในงานอย่างเงี้ย เราก็มีหมอนให้กับแฟนๆด้วย
เป็นของขวัญให้ครับ
เผื่อไม่ฟิน เผื่อมันเศร้าก็เอาหมอนเช็ดน้ำตา
เอ
แต่
อือหือ
อ
ถ้ามันฟินปุ๊บก็จิกให้ขาดไปเลย
ใช่ใครที่ยังไม่มีก็ซื้อได้นะครับ
เออ
ยังสั่งนะซื้อ
ขาย โทษโทษนะครับนี่ศิลปินหรือหรือพ่อค้าครับ
ใครของพนักงานขาย
พนักงานขายเป็นเซลล์ครับ
มันมีประโยชน์จริงๆง่วงก็เอาไว้นอนได้
ครับผม ฮะไม่ไม่คอนเสิร์ตเราไม่มีไม่มีช่วงให้ง่วงเลย
ไม่เอาไปที่อื่นไง
อ๋อ
กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
คุณพูดไม่ครบไง
ครับครับยังซื้อได้ครับยังซื้อได้
เออ เอออ่ะในฐานะ
ซื้อหมอน
เออ ในฐานะ
ขายบัตร
เออซื้อหมอนซื้อ
โอ้ย
ซื้อหมอนด้วย
เออ
ซื้อบัตร live streaming ด้วย
เ
อุตส่าห์ชงให้ขาย
ครับ
ออ
บัตรครับผม
ขายเก่งจริงๆคนนี้ อ่ะอยากบอกอยากฝากบอกอะไรกับตัวละครที่เราอยู่กับเขามาในช่วงเวลาหนึ่งทั้งตินและชาญเนาะรวมถึงแฟนๆที่แบบผูกพันกับสองตัวละครนี้ด้วย
อืม
ในฐานะที่วันนี้เราจะแบบมาดูตอนสุดท้ายด้วยกันละค่ะ
อยากอะไรบอกอยากบอกอะไรกับตัวละครเนาะ
อยากบอกอะไรบอก
อืม
ก็
เออ
<laughs> จะบอกอะไรกับเขาดี
เออ
อะไรก็ได้ไงตัวละครคุณ
เหนื่อยมาเยอะละอืม
เออก็เหนื่อยเหนื่อยมาเยอะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วขอให้เป็นวันดีๆแล้วกัน
อืม
นะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใน อี พี นี้เหมือนกันก็ไปเดี๋ยวยังไงก็จะรอติดตามนะครับตินกับชาญ
ครับ ส่วนผมนะครับก็ ก็ขอให้ทั้งคู่มีความสุข
อืม
ส่วนในเรื่องจะมีความสุขไหมไม่รู้
มันจะจบแบบมีความสุขไหมแค่นั้นเอง
เออ จะได้เห็นพวกคุณรักกันแบบน้ำตาซึมหรือเปล่า
วันนี้มีน้ำตาวันนี้มีน้ำตาแน่นอนวันนี้มีแน่นอนครับ
มีน้ำตาซึมน้ำตาแตก น้ำตาแตกแน่นอน
แล้วทำงานด้วยกันมาจนถึงตอนเนี้ย เขาเรียกว่ารู้จักรู้ใจกันยิ่งมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมอีกไหมคะตอนถึงตอนเนี้ย
ไปกันยิ่งกว่าเดิม
ตีที่เดิมไม่
อ๋อ
รู้รู้รู้มุมรู้ใจกันมากกว่าเดิมเวลาแบบเราขึ้นงานด้วยกันอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ
งาน
ขึ้นคอนเสิร์ตทำงาน
ทำงาน ทำงานทำงาน
ขึ้นบนคอนเสิร์ตไปทำงานด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้องใจเย็นๆนะเวลาให้สัมภาษณ์เนี่ยคุณต้องค่อยๆมีสติ
อ่ะ เดี๋ยวมันจะกลายออกไปเป็นประเด็นใช่ไหม
เออ
มันจะแปลกๆนะ
ขอแก้เมื่อกี้นะฮะ
เตรียมพลาด
เวลาเราออกอีเวนต์หรือทำงานด้วยกัน
เออ
เราจะรู้จังหวะกัน
เออ
โอ้โห
ครับ
เออพี่ฟิล์มเหรอคะรู้จังหวะคุณแจมไหมคะ
ก็นี่ไงครับ
นี่แหละต้องรอเบรก
เออจังหวะช็อตกันนี้แหละเนาะ
เราไม่ไม่ช็อตก็ต้องคอยคอยแปลครับ
ครับ
เออ
คอยแปลภาษาไทยให้เป็นภาษาไทย คอยเรียบเรียงประโยคให้ใหม่
อีกทีหนึ่ง
แต่เรียกว่าก็คือสนิทกันอยู่แล้วล่ะ
ครับ
รู้ใจ
ใช่ครับ
เออรู้ใจตบตีกันไปเรื่อยๆเนาะ
ออกครับผม
เออ
ตีกันหนักขึ้นทุกวันเนี้ยเหรอ
อะไรนะครับ
ตีกันหนักขึ้นทุกวัน
ตีกันหนักขึ้นไหมพวกเรา
ตบตีในทางน่ารักที่ดี
มันแล้วแต่วัน แล้วแต่วันเป็นวันๆไป
เป็นเป็นวันๆครับ
เออ
แล้วมุมหวานน่ารักมุ้งมิ้งอ่ะมันมีไหมพอตีกันแล้วต้องมีสิ
นี่เหรอวะ
มีไหมไม่รู้
ฟิล์ม
ช็อตละช็อตละ
ไม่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 ค่อยมีส่วนส่วนใหญ่ก็จะแบบคุยกันแบบเนี่ยตรงๆคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่าช็อตสิ
ใช่ครับ
ครับไม่ค่อยแบบหวานๆอะไรกันเท่าไหร่
แล้วเดี๋ยวก็ตีอ่ะ
คือแฟนๆเขาไม่ได้บอกหวังให้เราหวานกันเลยเอาจริงฮะ
ไม่ใช่ แล้วเขาก็ชอบแบบนี้นะ
เขาก็ชอบไปตีกันด้วยนะ
เออ
เชียร์กันเก่งมาก
เราชอบไปทั้งคู่บอกว่ามี moment ไง
ใช่ครับ
moment ที่เขาต้องการผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันบางทีเขาเขาคือคนเห็นคนอื่นเขาจะแบบเอ้ย
เออ
moment ฟินๆหวานๆอันนี้ชอบให้แบบให้ตีกัน
เออเออเออ
ก็ด้อมคุณเขาซาดิสไงชอบแบบอุ้ยนิดนึง
เป็น masochist
เออ นิดนึง
รักในความเจ็บปวดงี้
เอ้ย
แต่เรียกว่าวันนี้เต็มที่แน่นอน
ครับ
เต็มที่อย่างแน่นอนครับ
ก็ถ้าอยากดูหวานๆไปดูชาญกับตินใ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 นซีรีส์นะครับวันนี้ก็
แต่ถ้าอยากดูแจมฟิล์ม
จำได้เหรอไหนบอกจำไม่ได้ไง
อะ ฮะจำได้ดิ
เอ้าเมื่อกี้คุณยังบอกไปเลย
มัน มันจะมีมันจะมีอะไรหวานๆข้างในอยู่บ้าง
อ๋อครับ
ครับ spoil ได้แค่นี้
เออ
ครับ
แต่ถ้าอยากดูแจมฟิล์มล่ะ
ก็มาที่นี่ครับ หรือไม่ก็ไปซื้อบัตร live streaming ตอนนี้
เดี๋ยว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 เออ
คุณต้องขายดิโอ้
ซีรีส์
ไปซื้อบัตรซื้อบัตรได้ครับซื้อบัตรได้ตอนนี้ก็จริงๆ รับรองเลยว่าบรรยากาศเหมือนเหมือนอยู่ในงานเลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับใน Thai Ticket Major นะครับผม
ใช่ครับ
ส่วนซีรีส์นะคะฝากซีรีส์สัก
ซีรีส์ด้วยคืนนี้
ก็อย่างที่บอกไปนะครับคืนนี้ไม่ไม่รู้ว่าจะจบแบบ
ที่ทุกคนหวังไหมอืม
Happy Ending เออหรือ Bad Ending นะครับแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่จะอยู่ในความทรงจำของแฟนๆตลอดไปอย่างแน่นอน
ครับ
ก็อย่าลืมเตรียมหมอนไว้นะครับ
จิกหมอน
เอาไว้นอน
เอาไว้ซับน้ำตาอ๋อ จบมาแบบนี้ผมจะไปยังไงล่ะครับ
เออ
สนใจมีเพิ่มไหมคะ
โอเค
เติมไหมคะ
แต่ว่าอันแล้วหลังจากเนี้ยมันจะมีอะไรที่เป็น JAMFILM มาให้แฟนๆได้ FIN อีกไหมอะไรอย่างนี้ไหมเอ่
อาก็อย่างอย่างคือมันจบ
อเพราะว่ามันจบไปแล้วอะไรอย่างงี้ไง
วันนี้วันนี้ซีรีส์เราจบใช่ไหม
อืม
ใช่
เรามี fan meeting ด้วย
fan meeting อีก
มันยังไม่จบเท่านี้เพราะว่าเรายังมีต้องไป fan meet หาแฟนๆ
เออไปทัวร์อีกไปอะไรอีก
ที่ต่างประเทศด้วยยังไม่จบแค่น
ครับ
ี้ ส่วนโปรเจกต์อื่นๆ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป
ครับก็ในถ้าถ้าในประเทศก็จะมีอีเวนต์มีอะไรเดี๋ยวพวกเราอัปเดตให้ดูอีกทีครับ
แต่เรียกว่า inter fan
อย่างคือมันจบ
ไปแล้วอะไรอย่างงี้ไง
วันนี้วันนี้ซีรีส์เราจบใช่ไหม
อืม
ใช่
เรามี fan meeting ด้วย
fan meeting อีก
มันยังไม่จบเท่านี้เพราะว่าเรายังมีต้องไป fan meet หาแฟนๆ
เออไปทัวร์อีกไปอะไรอีก
ที่ต่างประเทศด้วยยังไม่จบแค่น
ครับ
ี้ ส่วนโปรเจกต์อื่นๆ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป
ครับก็ในถ้าถ้าในประเทศก็จะมีอีเวนต์มีอะไรเดี๋ยวพวกเราอัปเดตให้ดูอีกทีครับ
แต่เรียกว่า inter fan ก็ คือเตรียมรอใกล้ชิดกับพวกเราได้เลย
inter fan
ใช่ครับ
ใช่
งั้นฝากไป inter fan เผื่อ
ไป inter fan ด้วย
ฝากถึง inter fan
ฝากถึง inter fan
ฝากที่ inter fan หน่อย
ฝากถึง inter fan หน่อย
เออเผื่อเขามาตามสตรีมมิ่ง
ก็ฝากเป็นภาษาไทยแล้วให้เขาไปแปลเอาเองนะ
เขาแปลได้เขาเก่ง
ยังไงก็ฝาก inter fan ทุกคนนะครับยังไงก็รอติดตามพี่ฟิล์มกับผมนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปร้องเพลงเพราะๆให้ฟังนะครับหรือว่าถ้าใครที่อยากมาหาพวกเราแบบใกล้ๆชิดเลยที่ที่นี่ก็มีเหมือนกันก็มาที่ประเทศไทยมาเที่ยวได้นะครับผม
ชวนเขามาเที่ยว
ชวนเขามาเที่ยวด้วย
โอเค
พี่ฟิล์ม inter fan
อ่ะพี่ฟิล์ม ล่ะ
ก็
ตาเจียค่ะ
เราเรียนมาเราเรียนมา
ภาษาจีนภาษาจีน
เออเราเรียนมา
เราพูดถึงแฟนแฟนแฟน
เออเราเนี่ย เออ
ขอล่ามด้วยครับผมโดนรังแก
โดนลุมอ่ะภาษาไทยเป็นอะไร
ก็นอกจากนอกจาก fan meet แล้วเนาะที่พวกเราจะมีไปหา
อือ
inter fan ถึงต่างประเทศ ก็ยังมีผลงานอื่นๆ ของพวกเราอีกเยอะก็อยากให้แฟนๆนะครับสนับสนุนผลงานของพวกเราทั้งสองคนด้วย
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยอยากให้แฟนๆทุกคนนะครับเสพผลงานของพวกเราอย่างมีความสุข
อืม ครับ
อยากเห็นแฟนๆยิ้มอยากเห็นรอยยิ้มของทุกคน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ